โสดอย่างสิงและเธอทุกที่อย่างมาเลือกเอานะ แต่โสดอย่างนี้มันก็ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องสนใจกับใคร เอาโสดอย่างมีสไตล์ไม่ต้องเป็นควาย
สไต ล์ ค่ะช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี
สวัสดีค่ะ
ส์สวัสดีค่ะเอมมี่มาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องกลมน้องแบ
สวัสดีครับ
นโอ้ยมือนี้มือนี้นั่งพร้อมหน้าพร้อมตาสวัสดีค่ะคิมหลวง
ครับผมไว้อย่าไปนั่งใกล้เขามันสิหลง
หลง
สิหลง
เรื่องนี้หนีแล้วเรื่องหนีแล้ว
สวัสดีค่ะม่อน
ดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หนึ่งอุ้ยเดี๋ยวนี้พี่หนึ่งเป็นคนดังนะหนึ่งเดชณรงค์นะเป็นคนดังมากเลยนะคะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เอฟ ซี ละหลายเด้พี่หนึ่งนะคะ
ช่วงนี้ขาขึ้นครับขาขึ้น
ขาขึ้นขึ้นเลย
ใกล้หน้าผากได้ช่วงนี้
ขึ้นใกล้นะผักอ๋อวันนี้กินอะไรกันคะ กับข้าวนี่
ครับเขาพี่เมียมาฝากครับ
ป๊าดพิซซ่ากับตีนไก่เข้ากันอยู่บ่คะ
เขาเขา
ปัดโท
กินหอดกับข้าวเหนียว
เขาอยู่ครับกินหอดกับข้าวเหนียวได้
ว่าเขาต้องเขาครับ
กินหอดกินหอดไส้บอง
บ่ใส่แล้วจำให้เบิ่งก็ได้นะ
อ่ะ
ปลาแดก
เอา sample ดูจับมึงดูมันมัน
ข้าวเหนียวจำเบิ่ง
ใคร
เออเยี่ยมเอา
ใครใครจะลองดู
เอาเบิ่ง
มันกินบ่ฮามันกินบ่ฮาต้องชิมต้องชิม
เออพี่คิมพี่คิมเอาลองเบิ่ง
ยังไงให้มันฮาลองเบิ่ง
จริงๆบอกเลย
เอาเปิดข้าวเหนียวให้แล้ว
นี่จัดให้คิมเลย
กินยังไงให้มันฮาเบิ่งด้วยพิซซ่ากินพิซซ่ายังไงให้มันฮาเบิ่งไว้บอกเขาเบิ่งไว้
จำได้มันเด้อ
กินที่ไหนกินกินที่ไหนกูฮือ
กินจังไดเอาคลิปไปไว้
โอ้ย
กินแบบใดเอาค่ะ เอาเบิ้งเบิ้ง
<laughs> เอานะครับเด้อ
เอาค่ะ
อันนี้คือพิซซ่านะครับเนาะ
จำ
เอาค่ะ
เอาสมปลานะ
อันนี้คือเขานะครับ
ค่ะ
เข้ากับบายลงไปครับบายครับตึงโมงเลย
ว้าย
ครับผม
รู้จักปะคะรู้จักปะคะ
นะครับเนี่ยเบิ้งนะครับเด้อแซ่บครับผม
อ่าฮะ
อื
เออ
ม
ถ้าสามคลิปนี่นอนมาเลยแล้ว
ผม
กลืนได้บ่ล่ะกลืนได้อยู่บ่ล่ะ
ครับมาทานครับ
มาทาน
แก้วครับ
โอเคค่ะร้องมึงค่ะอ้าวเมื่อนั่นนะคะโอ้พี่แอดนอนแล้วเนาะ
ครับผม
เมื่อนั่นเนาะลิ้นบอกว่าจะเอาเสื้อมาให้นะ นี่เสื้อพอดีตอนแรกว่าจะแจกอ่าเจ้าภาพรถแฮ โควิดเป็นเหตุสังเกตได้
อ๋อ ครับผม
ยกเลิกเกือบเบิดแล้ว เอฟ ซี กับนั่นนักท่องอันผู้ใดล่ะเจ้าภาพได้บ่ได้ซ้ำอ่ะอันนี้พี่เนืองน่าจะเบอร์ L เนาะ
ขอบคุณครับ
จ้าสีดำเหรอเนาะเจ้าเนาะ มอนได้แล้วนะอ่าอันนี้ของน้อง ไหนกลมหรือแบนนะ
แบนครับผม
แบนค่ะน้องแบน สีสีมองเบิ่งไฟแล้วอ่ะนะ
<laughs>
น่าจะเบอร์ L เนาะ
ครับ
จ้ะอันนี้ของน้องกลมค่ะ
ขอบคุณครับ
อ้าวเจ้าเจ้าเอาสีหยัง
ให้เลือกให้เลือก
เอาเอาดำหรือแดงเพราะว่าเบอร์ M มันมีสองสี
เอาสีดำแล้วกันครับ
โอเคนี่นะคะ ของคิมหลวง
พี่หนึ่งต้องสีแดงนะยังยีถือต้อง
ครับ
เนาะเจ้าเจ้าคือบอกสีแดงใส่กับพี่แอด
บอกค้นค้นขาวต้องใส่สีแดงเลยสีงาม
ฝากเออเจ้าขาวเนี่ยพวกเอาสีแดงอันนี้ฝากไว้ให้พี่แอดนะ
มองได้ขาว มันมันกับสีไม่อยู่หรอกครับ
อันนี้ของแท้ครับเขาปื้อปื้อ
เอ้า เอ็ม
ครับปื้อ
อ่ะอามอนฝากฝากไว้ให้พี่แอด
ครับผมเออเบียดมักอยู่สีแดง
เอมมี่เอมมี่ได้หรือยังพี่
หนูได้แล้วสีแดง
เออเอมมี่ได้แล้วนะคะ สีแดงลิ้น
ได้แล้วค่ะสีแดง วันนี้ใส่ก็ใส่แล้ว
อืม อ๋อวันนี้สวยนั่งข้างใครคะ
น้องแมนค่ะ
ค่ะเมื่อเมื่อกี้น้องแบรนด์ให้ขอไปนั่งตรงนั้นนะให้ไปน้องนั่งตรงนั้นนะคือว่าไปนั่งคือว่าไปนั
ว้าย่เขินจ้า
ง
นะ
เอ็ม
อืม
เอมมี่เอมมี่รู้หรือเปล่าว่ากรมกับแบรนด์เนี่ยเขาเคยแต่งเพลงนะ
เหรอคะ
แม่นบ่พี่เคยพี่เข้าไปฟังแล้วนะคะ
บ่ได้ฟังจักเทื่อ
โสดอย่างสิง รอ
อยาก
รอ
อยากให้เพิ่นฮ้องให้ฟังอยู
แม่นแม่นพี่กะว่าสิมาให้ cover หลายมื้อแล้วเนี่ย
่ แม่ น
น้องกบน้องแบนแต่งเองบ่คะ
มื้อนี้มื้อนี้มาก็
ครับผม
ร้องให้ฟังแหน่เด้อจ้า
แมนครับ
นี่ไม่เอาเข้ามาปากว่าแดง
อ๋อมัน
ลิปอยู่ใส่เอ้าพี่ว่าได้พกลิปมาโอ้ยทาปากแดงๆจากหน้อย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้มาเล่นบาวแนวนี้มันกับบ่ได้จักเที่ย
บ่ได้แล้ว
กับบ่ท้าเนาะ
ถ้าบ่ได้ถ้าท่านติดโลด
นี่ เอาสาธิตไปใส่นี่ สาธิตยังบ่เหมือ
สาธิตเขานำหาบ่พออยู่เห็นแต่รองเท้าว่าซั่น
เอ้ยยังบ่เหมือยังบ่เหมืออยู่สาธิตจักไปใส่อ่ะเอมมี่แต่งสวยนิดนึงนะคะจำได้ไหมจำได้ไหมเนื้อเพลง
ครับผมเดี๋ยวกำลัง
เออ
กำลังนึกอยู่ครับ
พอได้อยู่ครับ
อืมเออ อ้าว นะคะเสื้อหลุด อ้าวเอมมี่กำลังแต่งสวยนะคะ
กำลังแต่งนะคะตอนนี้
โอ้พี่ว่าเอมมี่ไปนั่งตรงกลางมันจะได้อบอุ่น <laughs> อย่าสมัครอย่าสมัครนะ
นั่ง นั่งตัวนี้ก็ได้ครับพี่ว่าว่ากัน
จะได้อบอุ่นนะเอมมี่นะเออเอมมี่สวยแล้วเคยฟังหรือยังพวกเจ้าเคยฟังหรือยังเพลงของน้องอะ
แรงแล้วค่ะ สวยแล้วแรงแล้ว
ยังเลยครับ
โสดอย่างสิง
นั่งแล้วค่ะ
โสดอย่างสิงแม่นบ่
โสดอย่างสิง
ถึกใจจริงเลยเป็น
หรือว่าโสดอย่างสิ่ง
อย่างสิง
เอาแล้วมึงครับ
อ่ะลองเบิ่งค่ะลองเบิ่งค่ะอันนี้เป็นเพลง
จำเนื้อจำเนื้อว่าเคยได้ได้ครับผม
เป็นเป็นเพลงที่น้องกลมน้องแบนแต่งแต่งปีใดเหรอออกปีใดเมื่อ
อ่า เกือบปีหนึ่งแล้วมั้งครับประมาณเจ็ดแปดเดือนเนี่ยครับผม
อืมเจ็ดแปดเดือนแต่งเองมันบอกผู้ใดเป็นคนแต่งหรือว่าช่วยกัน
ครับผม อ่าเพลง
แม่ครับ
กลมเป็นคนแต่งครับ ผมเป็นคนแต่งครับ
อืม
ถือว่าเพลงโสดอย่างสิง
เพราะว่าพี่พี่เข้าไปฟังอยู่อ้าว
อ๋อ
เออพี่เข้าไปฟังอยู่พี่ไปดูอยู่นะคะพี่ไปดูอยู่ไปแอบส่องน้องๆนะคะให้กำลังใจเข้าไปเบิ่งอยู่ค่ะ
ครับผม อ๋อ
จ้ะอ่ะเดี๋ยวเขามาฟังกันดีกว่าเพลงเพลงนี้
ผมนี่จำได้ว่าไม่จุดโดนเลยไม่ดูโดนแล้ว
ได้บ่ได้ได้บ่ได้ก็ร้อง อ่า
ดันขึ้นนะ เอาโสดอย่างฉันใครจะเข้าใจ จะไปที่ไหนก็ไป ไม่ต้องสนใจ ดีกว่ามีแล้
ตีกลอง
เอาตีกองกองอยู่ใส่กะละมังอยู่ใส่
ว แล้วต้องทุกข์ใจ
เออทีมงานกะละมังอยู่ไหน
จะมีมันไปทำไม
ครับเยียเพลงไม่ต้องห่วง
กับความรักหัวควาย จะโสดอย่างสิงหรือจะถูกทิ้งอย่างหมาเลือกเอานะ แต่โสดอย่างนี้มันก็ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องสนใจกับใคร เอาโสดอย่างมีสไตล์ไม่ต้องเป็นควายให้ใครหลอก
เยี่ย
เย้
โสดยังมีศักดิ์ศรีเหมือนราชสีห์ที่อยู่ในป่ามึงมันก็แค่อีกาส่วนกูนั่นคือพระราชา หรือมึงคือเสือสมิงที่เข้าไปสิงร่างอะไรหัวใจมึงคืออักษรพิษที่คิดจะทำร้ายกูจนตายเดี๋ยวมึงจะเจอนักฆ่าเพราะกูจะฟันมึงให้ตายกูยอมเป็นราชสีห์ที่มีหัวใจ
กูยอมราชสีห์ที่มีหัวใจ
ดีกว่าเป็นทาสรับใช้ชะนีที่หลายใจ
ดีกว่าเป็นทาสรับใช้
นี่
เอาช่วงนี้นะครับพ่อหอมปากหอมคอ
เอาซ้ำนี่นะครับ
เอ้ โอ้ยสุดยอดมากโอ้ยถือว่าเก่งมากนะ เก่งนะ แล้วแต่งแต่เนื้อร้องหรือว่าทำนองด้วย
ทั้งหมดเลยครับผม
อ๋อ
ก็ให้
ไม่ไม่ได้ตั้งใจทำแล้วทำแบบเล่นๆ
ทำแบบเล่นๆด้วยใจรักครับ
เฮ้ยแต่ว่าพี่ว่ามวนนะมวนมวนมวนแต่ว่าตอนนั้นน้องอาจจะยังบ่คนคนติดตามบ่หลายเนาะ
แม่นครับ
เพลงนี้เขาไปฟังได้ที่ช่อง
กลมแบนฟาร์มนะครับผม
กลมแบนฟาร์มครับ
กลมแบนฟาร์มฟาร์มหรือฟาร์ม
ฟาร์มครับ
ครับ
กลมแบนฟาร์ม
ภาษาไทยเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ไหนไหนเอามาโชว์ดิหน้าช่องหน้าช่องอ่ะแต่ว่าน้องก็มวนอยู่เลยเนาะ
น้องเฮ็ดฟาร์มไก่บ่ได้ก่อน
อืมเลี้ยงไก่แล้วก็เล่นดนตรีครับไอ้
อืม
อันนี้สถิติเขาเจ็ดไฟรวบเป็นยังไงเขาเรียกให้กัน
เป็นยังไง
เขาเป็นยังไงตายเรียบ
แผ่เบิดครับผม
ตายเรียบ
แล้วดูปั่นไม่
ไหนคะไหนคะไหนคะช่อง
นี่ครับผม
อันอันนี้คือช่องเก่าน้องนะคะ
เป็นช่องเก่าครับผม
อ๋อกลมแบนฟาร์มนะคะ
เขียนเองทั้งสองเพลงครับ
สองเพลงเอาอีกเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่งมามามาจำได้ปะ
เพลงนี้จำว่าได้ครับ
เออว่าเป็นอย่างเถอะ
ครับครับ
อืม
เฮ็ดเล่นๆไว้นะครับผมลองเข้าไปติดตามมึงเนาะ
จ้าจ้าไปให้กำลังใจน้องนะลิ้นลิ้นลิ้นฟังแล้วม่วนเมื่อนั้นลิ้นร้องเขาไปเบิ่งเอ่อคลิปคลิปของน้องทั้งสองคลิปนั่นแหละค่ะก็เลยเออน้องเขามีพรสวรรค์เอ๊ะเมื่อนี้คือแปลกๆพี่หนึ่ง
แปลกๆก็มือใหญ่ฟังนี่ไปไปตัดผมเพิ่นเครียดเขาเบาดูกว่าเครียด
เลยกึบ
สั่งสั่งครับผม
เลยกึบมาตั้งแต่เช้านี่ครับ
เฉียดมาเลยเจ้า
อืม
เครียดเครียดเรื่องยังไงเครียดเรื่อง
บ่ได้บอกเพิ่นว่า
จนน้ำลายเหม็นแล้วนะไม่ได้บอกนะไม่ได้
อยากเว้าก็บ่ได้เว้า
กังเสียปากก็ใส่ก่อน
สร้างตัดผมเว้าหลายกว่าหนึ่งเลยกึบครับกึบตั้งแต่เช้าเช้าปานนี้ล่ะ
โอ้ยทีมงานเนาะค่ะเนาะ
กำลังสิอ้าปากถึงพระคณาการเดียวไปเลย
เงียบๆเนาะโอ้ยเอมมี่ช่วงนี้เป็นไงบ้างมีความสุขไหม
ค่ะ
มีความสุขไหมช่วงนี้มีน้องๆมาอยู่น้ำใหม่ๆนี่
จ้า
อืม <laughs> คาดว่าสิจากทุ่มคืนนี่
อ่ายังบ่ทันได้ฮู้อยู่จ้า
เอาแล้วคืนนั้นนอนใสสรุปนอนห้องไผอ่ะ
โอ้มื้อนั้นมื้อนั้นเขาเขามื้อนั้นล็อกล็อกประตูแล้วลืมเอากุญแจออกมามื้อนั้นได้ปีนหน้าต่างเขาเอาจ้า
เป็นหน้าต่างเข้าห้องไผ
อ่าเข้าห้องเจ้าของค่ะ
เดี๋ยวห้องไป
ผมให้พี่พี่พี่บอกมาเลย
พูดความจริงมา พูดความจริงมา
นี่พูดความจริงมา
แมนอยู่บ่
มือนั้นว่าแมวของเจ้าบนแมว มือนั้นว่าแมวเขาห้องนะครับผม
เนี่ยหน้าต่างสัตว์กัน
โอ๊ยโอ้ยค่ะ
ตัวนี้ยังไงครับปลาลูกหัวมวน
อันนี้ว่าอันนี้กุญแจหายบ่
วันนั้นกุญแจหายแล้ววันนี้อะไรหายคะ
วันนี้ไม่มีอะไรหายค่ะ เพราะไม่ได้ล็อก
บ่ได้หายดอกตอนย่างกายเห็นหวีเขาแก่อันปลาอยู่นี่เห็นอยู่
ไม่ใช่ วันนี้เอมมี่บอกผ้าห่มหาย
เออ
เน่ อากาศก็เป็นช่วงเย็นๆเนาะเอมมี่เนาะ
แม
เดี๋ยว่
น
พี่คิมพี่คิม
นี่คือคือเอียงแท้ คือเอียงหาเอมมี่แท้ย่านเอมมี่หนาววะ
หนาว หนาวครับผมหนาวหนาวหนาว
อายุด้วยกันแบบพี่แบบน้องค่ะแซวกันม่วนๆว่ามีอย่างค่ะสนุกสนานหลังหลังเวลางานเนาะ
ครับ ครับผม
เออก็เป็นม่วนๆช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็อาจจะจางๆแน่เพราะว่ามัน หลังจากปีใหม่เนาะค่ะเนาะแล้วก็โควิดอีกต่างหากก็ทำงาน
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวโอเคครับ
เอาได้ข่าวว่าไผสิมามื้ออื่น
ฮะ
ได้ข่าวว่า เอ็ม อี ไทยสิมา
เอาอย่าฟ้าวบอกติล่ะ
พี่บ่ทันได้รู้พี่ถามซื่อๆ
เอาก็ไอ้สาธิตไปนาเด้เราก็สิมาตัว
ติ
ถาเราหลายมือแล้วบ่มีผู้เลี้ยงเรา
รอรอดูเฉลยนะคะได้ยินข่าวแว่วๆว่า เอ็ม อี จะกลับมาหนึ่งคนนะคะรอเปิดตัวนะคะรอเปิดตัวพร้อมใครดีคะ ไอสาธิต
บ่แม่นอันนั้นบ่บ่แม่น สองพัน เฮาบ่เบิดเงินเบิดแล้วสิมา
แมน
จังว่าอยู่ครับ
รอของดีได้
ปะโท
เดี๋ยวยี่ใส่เออแต่ว่าประมูล
เจ้ามีเงินอยู่จากบาทนี่ที่ฝากไว้ก็ฝากเด้อ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้ไอ้คนละครึ่งบ่
มีบ่
มีคนละครึ่ง
คนละหาบาท
<laughs>
คนละครึ่ง
มีอยู่หาบาทครับคนละเครื่องกันเลยครับไม่ได้เลยครับ
เงินบ่มีแต่ว่าความสุข
เจเลียน
ครับผม
เต็มเปี่ยม
ฮะ
เขามีแต่ไปซื้อเหล้านี่คนละเครื่องสิได้ขวดใหญ่อันนี้คนละห้าบาทได้เป๊กหนึงเพิ่นว่า
นี่ละนี่ละลินจะบอกให้เหตุผลที่ลินไม่ทำมินิมาร์ทนะคะ
ครับ
กะยอด
แถวนี้เฮ็ดบ่ได้ครับผม
เท่านี้ไม่ได้นะครับ
บ่ต้องพูดจะลิแต่แต่คิมกับแต่คิมกับ
ทิมยางทางเป็นโศกแท้ บ่ว่าแต่คิดวันหนึ่งไปพร้อม
ไอ้ไปบอกรถที่นั่นกับเจ๊เจ๊เอามาส่งแน่สิว่าตีโอ้ยบ่ไหวเด้อค่ะ บ่ไหวเด้อค่ะงานนี้
เป็นเหตุผลที่ฟังขึ้นมากเหตุผลนี้
อืม
แน่นอนเดี๋ยวสาธิตกับสิแปดไปขี่รถไปเดี๋ยวไอ้จันนี่ก็บอกลงบัญชีไอ้เด้อสิว่าตี
กะสิไอ้สานี่ก็เยอะๆลงบัญชีเด้อ
โอ้ <laughs> โอ้นี่แหละค่ะ
แต่ว่า ไอ้หนึ่ง มามาคนละเครื่องมา
โอ้ยโอ้ยมันประโยชน์เด้
อ๋อ อ๋อแสดงว่าสนิทสนมกันแล้วเด้เนาะตอนนั้นเนาะเว้าหยังกับเขาคากัน
ครับผมเดี๋ยวสันเดี๋ยวผมหมางแน่นมากเลย
อืมอืมนะคะเอมี่เอม
ผมมีครับผมบอกลูกของมวลครับผม
อันนี้กับประยุทธ์คือกันบ่แม่นบ่
อืม
จะประยุทธ์อียังบ่ครับ
ยุดไหนคะยุดไหนคะ
ไป ยศจันโอสถ
<laughs> ยุดจันทร์ เออก็ยังไปได้อยู่ค่ะไปได้อยู่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมถามนะครับแล้วธรรมเทโยไปไหนครับ
ท่านมาชโย
ครับผม
ไปเอาเสียมาประมูลไปนั่น
<laughs>
ปอบสองพันครับ
สองวันก็ไม่ได้ครับเสือยังอยู่นะครับเนี่ย
เออ
ประกาศหาเจ้าของอยู่ไม่ได้นี่ครับ
อืม
มอบตัวด่วนครับผมมอบสองวันนะครับผม
เออแล้วเราไปใส่เหรอแล้วเมื่อบ้านแล้วแล้วมันบ่เนี่ย
รักคือกันครับ
บ่รู้เลยครับ
บ่รู้เหมือนกันครับ บ่ได้
อืม
ติดตามมาเลยครับ
มื้อนี้แล้วสิมาใหม่เงินเบิดแล้ว
ครับผม แต่ว่าโมแน่ครับผมถ่ายอยู่ด้วยครับเนี่ย
ดี
ถ่ายอยู่ครับ
ดีนะแล้วรอบนี้เราเอาแต่เงินนะ
ครับ
อย่าให้เราเอาอย่างอื่น
แมนครับ
ดีเขาบ่เชื่อดเอา
<laughs>
นอนเบิดสภาพติ
เราไปบวชมาเราก็เลยมีความเดือด
แมนครับ
เจ้า
ร้อนแน่ครับ
พี่ลิงเคยเห็นนอนเอา
ผมมาหมอนี่ไม่ได้ซื้อเองหรอก มันลอยซื้อกัน
อะอ๋อแล้วเป็นพระเนี่ยเนาะแล้วหัวโล้นๆเนาะ
แม่นครับธรรมกายครับผม
อ๋อแล้ว
ป้าครับผม
แล้วอยู่วัดธรรมกาย
แม่นครับเพิ่นเพิ่นบอกผมมา
บ่ก็สิสวดน่ะสึกออกมานั่นเพิ่งได้สองมื้อมันยัง
เออ ผมว่าไม่ได้ซื้อโดยตรงหรอกมันลอยซื้อครับผมว่า
มันยังบ่ มันยังบ่ชินไงพอเมาแล้วเรานึกได้เว้ยบวชอยู่นี่ว่าเลยเทศสู่นี่ฟัง
เอาผ่านเรื่องไปผัวต้นไส้เลยโอ้ย มันก็กลัวมาสิผมว่า
แสดงว่าจากนั้นมันจังหวะนั้นนี่ห่มดองว่าเป็น
สวย แม่นครับ
มันก็เลยถอดเลย
ครับผม ครับ
เออ
ผมแพ้ไม่ได้หรอกครับผมเป็นความสภาพของตัวเองหรอกครับครับผม
เออ
อืม
ครับผม
อ่านี่เห็น
นี่นี่ไปเซ็นเราไว้ก็บ่ได้จ่ายอยู่นี่เสียคำเว้าเลยแม่นบ่
ครับผม ครับ
แมน
ครับ
ไปเซ็นเราไว้
จะไปใช่เรา
เครดิตเสียเครดิตเสียแล้ว
เครดิตเสียเลย
เงินเงินหายสองพันนั่นเด้
ผู้ใดว่า จ่ายอยู่ครับ ผมก็เบิกไปจ่ายอยู่ครับ
เบิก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 ได้จันดิ
ครับผมเบิกครับเบิกครับ
เอ้ยเอาค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศของทีมงานนะคะเอาสิก่อนจะปิดคลิปพี่ขอเพลง โสดอย่างสิงอีกรอบนึงแล้วแล้วปิดปิดคลิปนะโสดอย่างสิงอีกรอบนึงอีกรอบนึง
เอา แรปเอาตอนแรปเลย
อ่ะเอมี่ลุกขึ้นไปใกล้เต้นกับทีมงานนั่นเนี่ยโอ้ยมานี่มานี่มานี่มาถ่ายมาถ่ายคลิปนี้พี่หนึ่งพี่หนึ่งลิ้นใส่ถ่ายคลิปลิ้นที่ไปเต้นอยู่ข้างหลังน้องๆทีมงานเขาเอาถ่ายคลิปเด้อเอาเพลงนี่นะแต่ลิ้นก็จะฝากคลิปอันนะคะอ่ะ
ครับ
มาเอมี่มาเต้นกับพี่นะเอมี่เอมี่มา มาเร็วๆสิพัดเต้นใกล้กูเบา
มีจังหวะหยุดด้วยเต้นได้
นี่ละ
เอาโสดอย่างฉันใครจะเข้าใจ จะไปที่ไหนก็ไป ไม่ต้องสนใจ ดีกว่ามีแล้ว แล้วต้องทุกข์ใจ
เออเราเป็นเราเป็นแดนเซอร์นะเราเป็นหางเครื่อง
จะมีมันไปทำไม กับความรักหัวควา
อ๋อมักมักอีเพลงเนี่ย
ยจะโสดอย่างสิงหรือจะถูกทิ้งอย่างหมา
อย่างงั้น
เลือกเอานะ แต่โสดอย่างนี้มันก็ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องสนใจกับใคร เอาโสดอย่างมีสไตล์ไม่ต้องเป็นควายให้ใครหลอ
ย่
ก
มาโสดยังมีศักดิ์ศรีเหมือนราชสีห์ที่อยู่ในป่ามึงมันก็แค่อีกาส่วนกูนั่นคือพระราชา
คือพระราชา
หรือมึงคือเสือสมิงที่เข้าไปสิงร่างอะไรหัวใจมึงคืออักษรพิษที่คิดจะทำร้ายกูจนตาย
คิดจะทำลายกูจนตาย
เดี๋ยวมึงจะเจอนักฆ่าเพราะกูจะฟันมึงให้ตาย กูยอมเป็นราชสีห์ที่มีหัวใจ
ที่มีหัวใจ
ดีกว่าเป็นทาสรับใช้
ฉัน
ชะนีที่หลายใจ
หลายใจ ขอบคุณครับ
ครับ
คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ